สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาเที่ยวพอดีก็ถือโอกาส เปลี่ยนสถานที่ unbox แล้วกันเนาะอยู่ในห้องเดิมมันอุดอู้นะฮะนี่เดี๋ยวให้ดูห้อง ค่อยปลอดโปร่งหน่อยนะฮะ <laughs> วันนี้ก็จะมา unbox Longinus เนาะ Rage Longinus ตอนนี้ผมดูรีวิวมาเขาบอกว่าตัวนี้เหมาะสำหรับมือใหม่นะฮะมันค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ชนแรงเลยผมแอบแกะแง้มๆดูมาแล้วแหละนิดนึง อยากเห็นนะฮะ นี่ มาดูข้างในกันเลย ภาคนี้ใช้สกอตเทปใหญ่มากอะ <laughs> แผ่นแบบแผ่นเท่าเนี้ย แผ่นเกือบเท่านิ้วผมเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็น Rage Longinus นะฮะแล้วก็ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือแชสซีอันเนี้ย ไอตัวดิสอันเนี้ยก็คือใช้กับตัวนี้เท่านั้นเลยเนาะ เป็นของภาค Super King นะฮะจะคนละภาคกับของ ไอ้ Big Bang Genesis ตัวนี้ มา ไอ้ยะ จุด Impact ของเขาจะเป็นเหล็กด้วยใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยหัวเงาเงาหัวมังกรเงาเงาเนี่ยซึ่งผมว่าไม่ค่อยดีเลย มันจะทำให้ ชนกับตัวอื่นแล้วตัวอื่นมันจะพังง่ายนะแบบสมมติชนเข้าไปเดี๋ยว ชนเหล็กชนกับพลาสติกอะนะฮะ ไม่น่าจะดีเท่าไหร่แต่ก็ลองดูนะฮะผมก็เพิ่งเคยเล่น มันอาจจะวางแผนมาแล้วก็ได้ นี่ ค่อนข้างจะหนักเลย ตรงกลางนี่หมุนได้ใช่ไหมเพื่อเราไปล็อกเนาะ แล้วก็ได้ driver นี้ เนี้ยตอนผมดูรีวิวผมรู้สึกชอบมันเลยมันเป็นการเอากิมมิคจากภาค Metal ที่ผมเล่นนะมาใช้ต่อได้ต่อยอดได้ดีมากได้ฉลาดที่สุดเลยก็คือ นี่ฮะ driver เขาเรียกว่าอะไรนะ Destroy ใช่ไหม Destroy แล้วเป็น Dash ด้วยนะฮะ Dash ก็คือตรงนี้จะสีแดงแล้วก็สปริงทองนะ แล้วก็มันจะแข็งขึ้นเนาะ มันจะ burst ยาก นี่ ก้นมันคล้ายๆ L-Drago นะฮะ L-Drago Meteor แต่ว่ามันเพิ่มจานตรงนี้มาให้แบบว่าพอมัน spin steel อะ พอมันใกล้จะหยุดหมุนนะจานตรงนี้มันจะช่วยให้ไหลแบบ ไหลต่อได้นิดนึงอะ มันน่าจะพัฒนามาจากพวก Bearing Drive หรือว่าก้น White Defense นะครับ ซึ่งดีมากที่เอามาประยุกต์กับสาย Attack ได้ รู้สึกว่าเข้ามากเลย ถ้าเกิดมันเทคโนโลยีนี้มันมาตอน L-Drago นะ L-Drago จะโคตรเก่งเลย ขนาดที่ว่ามันเก่งอยู่แล้วนะ มาลองประกอบกันเลย เข้าไปแล้ว โอ้ ตอนนี้สีมันยังขาดอยู่นะครับ เพราะยังไม่มีสติกเกอร์ดูจืดเลย เทียบกับลูกนี้ก็ดูใหญ่กว่านะ ใช่ไหม ขนาดลูกนี้ว่าใหญ่แล้วนะสำหรับภาคเมทัลลูกนี้รู้สึกว่าใหญ่กว่าอีก เต็มไม้เต็มมือมาก นี่ผมว่าผมเป็นคนนิ้วยาวมือใหญ่แล้วนะ นี่คือ โอ้โห ใหญ่สุดๆ มา เดี๋ยวมาติดสติกเกอร์เพิ่มสีสันให้มันกันดีกว่านะฮะ ลืมบอกไปจริงๆชิปตรงนี้มันถอดออกมาได้เนาะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันถอดออกมาทำอะไร เอาไว้ใส่กับตัวอื่นเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน คิดว่าใช่มั้ง <laughs> ตอนออกแกะออกจากกล่องมันก็ใส่มาให้อยู่แล้วนะฮะ ก็เลยไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องถอดเท่าไหร่ ผมดูก่อนว่าที่โรงแรมเขามีไม้จิ้มฟันให้ไหม สติกเกอร์มันเล็กมากนะ เล็กสุดๆเลย เนี่ยโคตรบาง กลัวติดด้วยนิ้วแล้วมันจะเลื่อนเอาหักเอา ผมหาแป๊บนึง เจอแต่ cotton bud <laughs> ไม่น่าช่วยอะไรเท่าไหร่ แต่เอามาช่วยกดได้ก็ยังดีนะฮะ สงสัยผมต้องใช้ skill หน่อยแล้วแหละ ติดหน้ากล้องไม่น่าได้ เดี๋ยวติดหลังกล้องแล้วเอามาให้ดูอีกทีนะฮะ เสร็จสักที ติดอยู่นานมากอะ <laughs> ชิ้นยิบชิ้นย่อยมันเยอะมากเลยนะฮะ ดูดิ มันจะต่างกับตัวนี้เนาะ ตัวเนี้ยเปิดมาแทบไม่มีสติกเกอร์เลยสติกเกอร์อยู่ตรง armor แค่นี้เองนะฮะ จริงๆไม่ติดก็ได้ ผมว่าไม่ติดเผลอๆสวยกว่าด้วยซ้ำ ตัวเนี้ยมันสวยเพราะสติกเกอร์เลยนะฮะ ซึ่ง ถ้าจะให้ดีเนี่ย <laughs> อยากให้ paint มาเนาะ เพราะว่าสติกเกอร์มันมีอายุการใช้งานของมันอะเดี๋ยวมันก็จะลอก เดี๋ยวมันจะเหลืองได้ในอนาคตอันไกลนะฮะ ไอ้พวกนี้เนี่ย อาจจะมีหม่นบ้างแต่ว่าไม่เหลืองแน่นอน แต่ว่าโหสวยจริงฮะ มันเป็น ขาวแบบติด pearl นิดนึงนะ ขาวแบบติดม่วงอะนะฮะ แล้วใส่สีม่วงเข้าไปคือ อันนี้ดูสมบูรณ์มากเลย มาลองประกอบกันเลยนะฮะ Dash มันแน่นอย่างนี้นี่เอง เพิ่งเคยสัมผัส นี่เสร็จแล้ว เอามาเทียบกับตัวเก่า ใหญ่กว่ายินใหญ่กว่ากันเยอะมาก เบล <laughs> ลิ้นพันไปหมดแล้ว ติดสติกเกอร์จนเบลอไปเลยนะฮะ ผมไม่ได้เอาสนามมาด้วยเนาะ ผมคงไม่ได้หมุนให้ดู แล้วก็จริงๆแล้วที่ชูดที่ห้องผมก็มีแค่ <laughs> ก็มีแค่ไอ้ตัวที่ชูดสั้นอะที่ชูดแบบเสียบสายสั้นอะตัวโง่ๆตัวนั้นอะ <laughs> ไม่น่าจะเหมาะเท่าไหร่นะฮะ ผมว่าเดี๋ยวผมจะไปหาที่ชูดดีๆชูดให้ อันนี้ก็จะหมุนให้ดูเล่นๆแล้วกันว่ามันจะเป็นประมาณนี้ <laughs> นี่ฮะ Beyblade Burst ตัวที่2 รอดูกันต่อไปว่าผมจะแตกตัวไหนเพิ่มไหม <laughs> อย่างที่บอกนะฮะ ตัวเนี้ย ผมได้ยินมาว่ามันตีแรงมาก น่าจะเพราะว่าจุดโจมตีมันเป็นเหล็กด้วยแหละ ดีและไม่ดีในเวลาเดียวกัน ดีในแง่การใช้งานว่ามันชนะนะฮะ แต่ว่าไม่ดีในแง่ว่า ตัวที่เอามาเล่นด้วยเดี๋ยวพังหมด แถมสติกเกอร์บนเหล็กอีกแล้ว ไม่รู้จะอยู่ได้นานเท่าไหร่นะ สติกเกอร์มันดูเหนียวกว่าภาคก่อนเนาะ ไม่รู้ด้วยความที่มันใหม่กว่าหรือเปล่าด้วยนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้กับรีวิว Longinus อย่าเรียกว่ารีวิวได้ไหมเรียกว่าแกะกล่องดีกว่า เพราะผมไม่ได้รีวิวอะไรเลย ผมไม่มีความรู้นะ เรียกว่าแกะกล่อง Rage Longinus ของภาค Super King นะฮะ ในอนาคตถ้ามีตัวที่ ผมพอจะเอาไปวัดไปวากับมันได้ ตัวนี้ก็น่าจะพอได้มั้งคิดว่านะ ถ้าผมมีตัวที่เอาไปพอไปวัดกับมันได้เดี๋ยวผมจะมาทำ battle ให้ดูอย่างแน่นอน ตอนนี้ผมยังมีแค่2ตัวนี้ <laughs> ถ้าเอาไปตีกับพวกวาคิลี่เก่าๆแตกกระจุยแน่นอนฮะ ไม่น่าไหว ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปเดินเล่นริมทะเลแล้ว ผมบอกให้พ่อแม่ออกไปก่อนเพื่อที่จะถ่ายคลิปนี้นะฮะ แล้วผมใช้เวลากับสติกเกอร์นานมาก เดี๋ยวเขาจะขึ้นมากันก่อน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย